แต่งบ้าน Toca อัปเดต สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็แต่งบ้าน Toca อัปเดตนะคะ เมื่อกี้เราลืมอัดก็เลยแต่งชั้นหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็แต่งได้ประมาณครึ่งทางแล้ว ใครสามารถลอกได้เลยนะคะทุกคน ใครอยากได้ไอเดียนี้ เราเจอใน TikTok นะคะทุกคน เขาเขียนว่าฟรีไอเดียนะทุกคน ไม่ต้องมาดราม่านะคะ สบู่เด็กก็จะวางไว้ประมาณนี้นะ เอา นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ของเต็มห้องน้ำอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้แป๊บนึงนะ อันนี้ชุดเด็กนะคะ ชุดไม่ใช่แบบชุดสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ คือแบบมันเยอะมากอะที่เราเอามา จริงๆของที่เขาใน TikTok อะของที่เขาใส่ออกไปอะมันน้อยมากเลยนะคะทุกคน แต่เราใส่ให้มันเยอะเพราะว่ามันแบบมันพูดไม่ออกอะมันพูดไม่ถูก โอ้ my god บัตรเครดิต เอาไว้ในนี้กัน นี่นะคะกระเป๋า กระเป๋าก็จะไว้ในนี้นะคะ อันนี้ชุดไปเที่ยว อู้ ชุดไปเที่ยวเดี๋ยว เออ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว โอเค ได้แล้ว แจกันดอกไม้ก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะคะทุกคน ผ้าอ้อมเด็ก โอ้ไม่ เอ้าหาย อยู่นี่ จะวางไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เออ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยว เอาจุกนมมาแล้วก็นี่ ตู้เสื้อผ้าเด็กอาจจะไม่ได้มีเยอะนะคะ เหมือนของผู้ใหญ่ ตุ๊กตาหมี เออ ตุ๊กตาหมี เอ้า ไปเว้นตรงนู้นทำไมเนี่ย เออ นี่ ตุ๊กตาหมีจะวางไว้ตรงนี้นะคะ ชุดเด็ก นี่นะคะ ชุดเด็ก ก็จะวางไว้ตรงนี้นี่ เอาเปิดหน้าต่างทำไม ไม่เอา ชุดเสื้อผ้าของผู้ใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น อ๋อ เนี่ย เจอแล้ว หาอยู่ตั้งนาน โอเค กล่องต่อไป โอ้ my god ทุกคน อันนี้เราชอบมากเลย มันแบบสีมินิมอลดี เอาลองอ่ะเอานี่ สีมินิมอลมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะไว้ในห้องเด็กนะคะ เพราะเด็กชอบเล่นตุ๊กตาหมี ไม่ใช่ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตากระต่าย กบแล้วก็ไก่ นี่กระเป๋าเด็ก วางไว้ในนี้นี่แหละ ใครเปิดไฟ เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดไฟอะไหน เออไม่ช่างเถอะ นี่ชุดเด็ก วางไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน ชุดนอน ชุดนอนนี้ชอบมาก เพราะสีมันสวย ว้าว อันนี้ไม่รู้แล้วว่ามันจะติดไว้ตรงไหนดีอ่ะ เออ ตรงไหน <laughs> โอ้ my god ดูละ เรารู้ละ แป๊บนึงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าได้เปล่า แต่ขอ เออ ได้ได้ อุ้ย ดีมากเลยค่ะ อันนี้ที่นอนนะคะ ที่นอนแมวก็จะวางไว้ตรงนี้ เนี่ย นอนค่ะ นี่ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ของกิน อันนี้ชอบมากของพวกของกินเราก็จะวางไว้พวกตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงชั้น กระเป๋า ชอบ โอเค ของครบ กาน้ำชาอยู่ตรงนี้ อันนี้พวกจานจะไว้ในนี้ละกันค่ะทุกคน เพราะไม่มีที่เก็บแล้ว หนังสือ อันนี้หนังสือของแม่เอาไปให้แม่อ่าน ชุดเดรส โอ้ my god อันนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะทุกคน กระติกน้ำ ว้าว กระติกน้ำสวยมากเลยค่ะ น้ำหอม น้ำหอมก็จะวางไว้ตรงนี้ เอ้ย ตรงไหนดีอะมัน โอ้ ไม่มีที่วาง เออ ตรงนี้นี่แหละ กล่องต่อไป ผ้าอนามัยนะคะทุกคน ผ้าอนามัย วางไว้ตรงนี้แล้วไม่มีที่วาง โอ้ย ชุดน่ารักดี ฉันชอบ กระเป๋าวางไว้ในนี้ได้ไหม เออ ได้ นี่นะคะทุกคน อันพวกนี้จะวางไว้แบบนี้นะ <coughs> ทุกคน คือแบบ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ อันนี้ชุดเด็กอีกแล้ว ชุดเด็กเยอะมาก เราคิดผิดที่คิดถูกเนี่ยที่แบบ แบบเอาของเด็กมาเยอะขนาดนี้ นี่ชุดเด็ก โอ้ my god เด็ก ชุดเดรส โอ้ my god ชุดเดรส พวกของแบบนี้ เออไม่ใช้หมวกอะ ไม่ชอบหมวกอันนี้ <coughs> นี่นะคะทุกคน เราก็จะวางไว้ อืม ตรงนี้กัน ไม่รู้จะเปิดทำไม ชุดเด็ก โอ้ my god เด็กเยอะมาก แต่เด็กมีแค่สองคน ชุดอย่างเยอะเลย โอ้ my god ชอบอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน กระเป๋าไม่เอา ฉันไม่เอากระเป๋าค่ะ ตะเกียงเอาให้เด็กแล้วกัน ตะเกียง ของเด็กน่าจะมีเมียเนาะ อันนี้ของผู้ใหญ่ กระต่ายคิ้วๆ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ หลอน นี่ อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ อันสุดท้าย ชุดนอน นี่นะคะก็ปิดประตูเลยค่ะ ปิดตู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ปิดตู้ แล้วก็จะขนของออกไปนะคะทุกคน นานนิดหน่อยนะคะทุกคน เพราะกล่องเราไม่ได้เอาไปทิ้งเยอะ นี่ได้ละ นี่นะคะทุกคนใครจะก๊อปก็ก๊อปได้เลยนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะมีไฟซ่อนอยู่หลังต้นไม้นี่ นี่นะคะก๊อปได้เลยนะคะทุกคน ห้องนอนเด็กก็ก๊อปได้นะคะฟรีไอเดีย ฟรีไอเดีย เออ ไม่ใช่ฟรีไอ ฟรีอะไรนะ เออ ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะทุกคน ห้องนอนเด็กเดี๋ยวเปิดตู้เสื้อผ้าให้ดูค่ะ ปิดไปเถอะ นี่ของก็อาจจะรกๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ห้องครัวนะคะ ห้องครัวกับห้องนั่งเล่นผสมกัน ต่อไปห้องนอนของแม่นะคะทุกคน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนแต่อย่าพึ่งนะคะทุกคนอย่าพึ่งกดออก นี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า